วัยรุ่นที่อยากจะสำเร็จไวต้องเข้าใจ 5 ข้อนี้ครับ หลายคนบอกว่าบนโลกใบนี้มันไม่มีเคล็ดลับของความสำเร็จหรอก แต่ผมอยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย คนที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้ว เขาจะรู้ว่าจริง ๆ แล้วอะทุกความสำเร็จมีเคล็ดลับหมดครับ ข้อที่ 1 ที่ผมอยากจะแบ่งปันสำหรับวัยรุ่นยุคใหม่ที่อยากจะก้าวหน้าเร็วประสบความสำเร็จเร็วนะครับ แล้วไม่ต้องเดินช้าๆตาม step ของคนอื่น อยากแซงหน้าอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือ คุณเลือกแฟนที่ใช่ หลายคนบอกว่าขอให้มีแฟนก็พอจะได้ไม่อายเพื่อน แต่ผมอยากจะบอกว่า ถ้าคุณมีแฟนที่ไม่ใช่ มีแฟนที่ไม่สนับสนุน สิ่งที่คุณอยากทำหรือเป้าหมายในชีวิตของคุณ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คุณจะไม่สามารถก้าวหน้าได้ เพราะมันมีคนฉุดรั้งความสำเร็จของคุณอยู่ ข้อที่ 2 คือการลงทุนกับตัวเอง อันนี้สำคัญมาก ความรู้เป็นสิ่งที่ถ้าคุณมีมันจะติดตัวคุณไปตลอดชีวิต แล้วความรู้นี่แหละจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณ action หรือทำงานอะไรบางอย่างแล้วก้าวหน้าไวกว่าเพื่อนๆ อันที่3นะครับคือการที่เราต้องเลือกเพื่อนนะครับ หลายคนบอกว่าทุกคนเป็นเพื่อนเราได้ใช่ ทุกคนเป็นเพื่อนเราได้ แต่เขามีงานวิจัยพบว่าเวลาที่เราอยู่กับเพื่อนที่ขี้บ่นเราจะกลายเป็นคนขี้บ่นถ้าเราอยู่กับเพื่อนบ่อยๆ กับคนที่กินเหล้าเราจะยอมรับเรื่องการกินเหล้าไปโดยปริยาย ถ้าเราอยู่กับคนที่สูบบุหรี่สักพักหนึ่งเราก็จะสูบบุหรี่ตามเขาได้ง่ายนะครับดังนั้นจงเลือกเพื่อนที่คุณอยู่ด้วยเป็นประจำครับแล้วเพื่อนที่อยู่ด้วยเป็นประจำเนี่ยถ้าเป็นคนเก่งด้วย และเป็นคนดีพร้อมกันด้วย คุณก็จะกลายเป็นคนเก่งและคนดีเหมือนกับเพื่อนคุณเช่นกันครับ ข้อที่ 4 ก็คือตัดเสียงรบกวนออกไปบ้าง มือถือไม่ได้ห้ามเล่นนะครับแท็บเล็ตก็ไม่ได้ห้ามเล่น ดูหนังก็ไม่ได้ห้าม เที่ยวกลางคืนก็ไม่ได้ห้าม แต่ถ้าเราอยู่กับสิ่งเหล่านี้มากเกินความจำเป็น ผลสุดท้ายมันดึงเงินออกไปจากชีวิตของเรา มันดึงต้นทุนชีวิต มันดึงสุขภาพ มันทำให้คุณประสบความสำเร็จช้านะครับ ข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายก็คือ ความสำเร็จเกิดจากคุณนิยามครับ ถ้าคุณนิยามว่าความสำเร็จคือการมีเงินอย่างเดียว วันที่คุณสำเร็จคุณจะมีแต่เงิน ถ้าความสำเร็จของคุณคือมีเงิน สุขภาพ ครอบครัวที่ดี วันที่คุณประสบความสำเร็จคุณจะมีทั้งเงิน สุขภาพและครอบครัวที่ดี นิยามของความสำเร็จสำคัญนะครับ ดังนั้นวัยรุ่นยุคใหม่ผมไม่อยากให้พลาดสิ่งนี้ไป ไหนๆเราจะประสบความสำเร็จแล้วจงประสบความสำเร็จหลาย ๆ ด้านพร้อมกัน แล้วไหนๆเราจะก้าวหน้าแล้วจงก้าวหน้าให้เร็ว ถ้าคุณรู้เคล็ดลับ 5 ข้อนี้แล้วเอาไปใช้คุณจะเป็นวัยรุ่นพิเศษนะครับ คนหนึ่งที่ก้าวหน้าขึ้นมาเร็ว มีชื่อเสียงขึ้นมาเร็ว แล้วก็บรรลุเป้าหมายของคุณเนี่ยเร็วกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันแน่นอนครับ รักทุกคนนะครับ ใครชอบไอเดียดีๆ เกี่ยวกับการพัฒนาชีวิตสุขภาพ ความงามต่างๆ ก็เจอกันใน YouTube Facebook IG ที่ชื่อว่าหมอทีม Dr.Team และ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวีครับ รักวัยรุ่นทุกคนนะครับ สวัสดีครับ